ล่าสุดนะครับก็ได้คลายข้อสงสัยกันสักที หลังจากที่เรามีข่าวมานานนะครับว่าลิซ่าเนี่ยจะมีการเข้าร่วมงานเขาดาวนะครับที่ประเทศไทยที่กำลังจะเกิดขึ้น โดยล่าสุดนะครับ วาย จี ก็ออกมายืนยันแล้วว่าตัวลิซ่านี้นะครับจะไม่ได้ไปแน่นอน พร้อมกับบอกเหตุผลนะครับว่าทำไมเนี่ยลิซ่าถึงไม่ได้ไปเหล่าแฟนคลับบางส่วนนะครับก็ออกมาชื่นชมค่าย วาย จี ที่มาช่วยแก้ความสับสนนะครับในงานนี้ และก็ทำให้ยุติสักทีนะครับสำหรับกระแสเรื่องนี้ของลิซ่า สวัสดีครับทุกคน เชื่อว่าทุกคนนะครับเคยได้ยินข่าวที่ลิซ่าเนี่ยจากในประเทศไทยของพวกเรานะครับว่าลิซ่านั้น ตัวของเธอนะครับจะมาร่วมเขาดาวในประเทศไทย โดยในข่าวนะครับก็ได้บอกใหญ่เลยว่างบในการจ้างเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงนะครับแล้วก็ทุ่มงบเยอะมากๆ และก็แน่นอนนะครับการที่มีข่าวนี้เนี่ยก็สร้างความสับสน ให้กับเหล่าแฟนๆนะครับในประเทศไทยเนี่ยค่อนข้างเยอะเลย ว่าสรุปแล้วนะครับตัวลิซ่าเนี่ยจะมาจริงหรือไม่ เพราะว่าข่าวอะไรต่างๆนะครับก็ออกมาเยอะแยะ จนทำให้บางคนเนี่ยได้เกิดความสับสนจริง ๆ เลยนะครับ นั่นก็เลยเริ่มทำให้ข่าวนี้นะครับกระจายเป็นวงกว้าง วงกว้างในที่นี้นะครับก็คือกว้างมากจริง ๆ ใครนะครับที่เห็นผ่านๆเนี่ยก็คิดว่าลิซ่านั้นจะมา และซึ่งพอมันกลายมาเป็นแบบนี้นะครับค่าย วาย จี เนี่ยล่าสุดนั้นทางค่ายต้นสังกัด วาย จี Entertainment ของลิซ่าก็ต้องออกมาแถลงการนะครับเพื่อไม่ให้เกิดความเข้าใจผิดมากไปกว่านี้ เพราะว่าอย่างที่เห็นนะครับบางคนเนี่ยสับสนมากจริง ๆ แล้วก็ตัวศิลปินอย่างลิซ่านะครับแน่นอนว่ามีกระแสด้านดีนะครับแน่นอนก็ต้องมีกระแสด้านลบ ซึ่งการที่ วาย จี ออกมาในครั้งนี้เนี่ยก็จะช่วยนะครับหยุดปัญหากระแสด้านลบได้เลย ไปดูกันครับว่าทางค่าย วาย จี เนี่ยออกมาแถลงว่าอะไรบ้าง นี่นะครับก็คือแถลงการจากค่าย วาย จี Entertainment ในวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับหรือก็คือวันนี้นี่เอง วาย จี นะครับเริ่มต้นด้วยว่าจากข่าวที่ว่าลิซ่าเนี่ยก็คือลิซ่าหรือ Lalisa มโนบาลนะครับได้ทำการยืนยันหรือ confirm ว่าจะไปร่วมการเขาดาวในประเทศไทย ทางเรานั้นรู้สึกดีและเป็นเกียรติมากๆ ที่ได้มีข้อเสนอแบบนี้นะครับได้ปรากฏขึ้นมา แต่ว่านะครับแต่น่าเสียดายนะครับที่ลิซ่าเนี่ยไม่สามารถนะครับไปร่วมที่งานนี้ได้ แล้วทางค่าย วาย จี นะครับก็ได้ทิ้งท้ายไว้ด้วยว่า ทางเรานะครับหวังว่าจะไม่เกิดความสับสนอีกต่อไป และก็ขอบคุณนะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับประกาศของ วาย จี ทางค่าย วาย จี นะครับก็หวังว่าจะไม่เกิดความสับสนขึ้นอีกแล้ว แล้วก็ทำการสรุปแล้วนะครับว่าตัวลิซ่าเนี่ยจะไม่ได้ไปร่วมแน่นอน เพราะฉะนั้นในตอนนี้นะครับเหล่าแฟนๆในไทยเนี่ยคงเข้าใจกันชัดเจนแล้ว ว่าทางค่ายต้นสังกัดของลิซ่านะครับยืนยันแน่นอนว่าในปลายปีนี้นั้นจะไม่มีลิซ่านะครับไปปรากฏตัวที่งานเขาดาวน์ในประเทศไทย เป็นที่ชัดเจนแล้วก็แจ่มแจ้งนะครับแบบนี้ ซึ่งพอทางค่าย วาย จี นะครับออกมาให้ความชัดเจนแบบนี้ ก็เลยทำให้เหล่าแฟนๆในประเทศไทยบางส่วนนะครับได้ออกมาชื่นชมค่าย วาย จี กับการที่ทางค่ายนะครับไม่ปล่อยละเลยและออกมาให้ความชัดเจนในครั้งนี้ เพราะว่าอย่างที่บอกในตอนแรกนะครับว่าในโลกโซเชียลเนี่ยมันก็มีทั้งกระแสทั้งทางด้านดีแล้วก็ทางด้านลบ ซึ่งพอมีความยืนยันชัดเจนแล้วก็แน่นอนแบบนี้แล้วนะครับตัวลิซ่าเนี่ยถือได้ว่าจะได้ยุติกระแสเรื่องนี้สักทีนะครับโอเคนะครับพอเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยในช่วงปลายปี เราก็ต้องมาดูกันนะครับว่าวง Blackpink นั้น จะมีงานรวมหรืองานเดี่ยวอะไรเซอร์ไพรส์เราในช่วงปลายปีนี้หรือเปล่า เราก็ต้องจับตาดูกันอย่างใกล้ชิดเลยนะครับแบบนี้เผื่อจะมีเซอร์ไพรส์สุดพิเศษนะครับจากทั้งสี่สาว